ตั้งแต่โดนหมามันฟาดหน้ามา มันก็ไม่ออกจากห้องมาห้าวันแล้วค่ะ
ขอแนะนำ สมูทอีครีม ครีมลบรอยแผลเป็นและ
ไม่ใช้
หลอดละสามร้อยเก้าสิบ
แพง
ถูกกว่าสามล้านแล้วกันนะ
สามล้านอะไร
ก็เริ่มจากหมากัดหน้า หน้าแหก จมอยู่ความเศร้า จนแผลมันตกสะเก็ด กลายเป็นแผลเป็น รู้ตัวอีกที ก็นั่งรถไปทำเลเซอร์ ไปกลับสองร้อยสี่สิบ ทำเลเซอร์ครั้งละหมื่นห้า ทำอาทิตย์ละครั้ง ทำสองปี เป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น เออ บวกค่ารถ ค่ายาทา ตกเดือนละหกพันคูณยี่สิบสี่ รวมสุทธิ ในตัวยามี ฟังก่อน หนึ่ง มี Centella asiatica ช่วยสมานผิวลดอักเสบบวมช้ำ สอง Allium cepa bulb extract ช่วยยับยั้งการเกิดแผลเป็นชนิดนูน
สาม มี lactic acid เอ เอช เอ จากการหมักน้ำนม
ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยน สี่
สี่ มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์รู้
มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์
สรุปเลยทั้งหมดนี้คือ
และทั้งหมดนี้
ผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง Multi Layer Emulsion System ที่ทำให้สารสกัดทั้งหมดกลายเป็นอนุภาคเล็กๆ
เทคโนโลยีขั้นสูง Multi Layer Emulsion System ซึมซาบอย่างล้ำลึก เข้าสู่ผิวชั้นในสุดที่เกิดปัญหา
อย่าลืม
จบปัญหาแผลเป็นลบรอยจุดด่างดำจากสิวด้วย สมูทอีครีม
และอย่าลืมเงินทอน สิบบาท
ห้าบาท
ไม่ติปให้หน่อยเหรอ
ขายดีกว่า สามสิบ ปี แพทย์ผิวหนังแนะนำให้ใช้ สมูทอีครีม อ่ะ อันนี้ก็รักษาแผลเป็นก็จบไป แต่เรายังมี สมูทอีซิก้า รักษารอยแดงจากสิว ผิวอักเสบ รอยแดงได้ดี อ่ะ หมดจบ ไม่มีอะไรจะขายแล้ว